สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันพุธที่ 7 กรกฎาคม 2564 อยู่กับเรา 3 คนนะครับ ผมขวัญและมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
การติดตามเรื่องราวฟุตบอลต่างประเทศนะครับ วันนี้อย่างที่เกริ่นกันเอาไว้ตั้งแต่ฮาล์ฟไทม์นะ เราจะมาดูหนึ่งในทีมที่โอ้โหต้องบอกว่าเดินหน้าในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ได้คืบหน้าไปพอสมควรเลยแหละ
ปังมาก
ใช่
นะครับ ก็มีการเซ็นสัญญากับนักเตะนะ3จาก 4 คนเนี่ยเป็นนักเตะฟรีเอเย่น
อืม
แต่เป็นฟรีเอเย่นในแบบที่มีชื่อเสียงมีคุณภาพ
ครับ
ระดับท็อปหมดเลยอ่ะ
และอีกหนึ่งคนเนี่ยเป็นแบ็คที่โอ้โหมีสื่อยกย่องว่ามีฟอร์มน่าสนใจมากๆด้วย
อืมอืม
นะครับนั่นก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงนะก็ตอนนี้มีความคืบหน้าอย่างที่บอกประมาณ4ดีล
อืม
มี official แล้วไป2แล้วเดี๋ยวจะมีกำลังจะตามมาอีก2 วันนี้เราจะมาดูกันว่าตอนนี้ครับเปแอสเชเสริมทัพแบบนี้เนี่ยโอ้โหทำไมเขาถึงเดินเรื่องเร็วจังเลย
ใช่ครับ
อืม
ทำไมดูแบบเสริมทัพโหดจังเลยเป้าหมายของเขาคืออะไรกันแน่
คือที่ผ่านมาของพวกพรีเมียร์ลีกเราทำเป็นการบ้านตลาดใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ไม่ใช่การบ้าน อันนี้คือสรุปตลาดของ PSG ด้วยซ้ำไป
ถูกต้องนะ
และเผลอๆไม่จบแค่นี้ด้วย แต่ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนครับ
นี่ครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับเติมความสดชื่นได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนี่ก็เดี๋ยวให้โค้ชแอคก่อนเลย
อืม
วันนี้ขอชื่อนะ ว่าฮาคิมี่ไวนาดุมดอนนารูมารามอส
เอาใคร โอ้โห ยาวที่สุดตั้งแต่เคยพูดมา
เอ้ยแต่ผมว่าโค้ชแอคทำได้
ขอเปเชสั้นๆนี่
เปเช
โอ้โหสุดยอดนี่นะครับอ่ะโอเคครับเข้าสู่เนื้อหาสาระนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าจนถึงตอนนี้ครับวันที่
สดชื่น
7 กรกฎาคมนะสถานะของนักเตะที่เปแอสเชเนี่ยทำการเสริมทัพเข้ามาเป็นอย่างไรกันบ้าง ที่เปิดตัวไปแล้วนะหรือว่าประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยมี 2 คน
อืม
นะครับก็คือล่าสุดเนี่ยเป็นอัชราฟฮาคิมีครับนะฟูลแบ็กที่มาจากอินเตอร์มิลานครับราคา 60 ล้านยูโรบวกกับเงินโบนัสอีก 10 ล้านยูโร
ก็รวมๆแล้ว70
ครับ
ถูกต้องอันนี้ official ไปแล้ว
ใช่ครับ
ก่อนหน้านั้นครับมีจอร์จินโญ่ไวนาดุมอันนี้ก็คือไปปาดแย่งมาจากบาร์เซโลนาเลย
อืม
นะหลังจากที่นักเตะเนี่ยหมดสัญญากับลิเวอร์พูลก็มีการแถลง official ไปแล้วแม้ว่าจะยังไม่มีภาพชูเสื้อก็ตาม
ใช่
นะและอีก2คนครับที่สื่อบอกว่าน่าจะต้องรอนะคนนึงเนี่ยรอจบยูโร
อืม
นั่นก็คือดอนนารุม่าเพราะว่าตอนนี้ภารกิจกับทีมชาติอิตาลียังไม่เสร็จนะครับ
ใช่ คือจริงๆ คือรอให้มันเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่ไปเลยดีกว่า หลังจบยูโร
ใช่ก็อิตาลีเนี่ยเข้ารอบชิงชนะเลิศในขณะที่เซคิโอรามอสครับสื่อบอกว่าอันนี้ก็คุยปิดดีลกันไปเบื้องหลังเรียบร้อยแล้ว
เป็นไง มีบอกว่าเดินทางมาเปิดตัวแล้ว ตรวจร่างกายแล้วคืออาจจะเปิดตัวหลังจากเนี่ยเราพูดรายการไปไม่กี่วันด้วยซ้ำ
อ่า ใช่คือมันมีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของการกักตัว
ใช่
นะเรื่องของโควิด -19 เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แต่ยังไงก็ไม่พลาดครับ ทั้งดอนนารุม่าทั้งเซคิโอรามอสเสร็จเปแอสเชแน่นอนเพราะว่าสื่อใหญ่รายงานกันครบแล้ว
ถูกแล้ว3คนเป็นการเซ็นฟรีอย่างที่บอกไปไวนาดุมดอนนารุมมาและก็รามอส
โอเค เราไปเจาะกันเป็นแบบดิวๆเลยดีกว่านะครับ เริ่มกันที่วิงแบ็คขวาก่อนครับอัชราฟฮาคิมีคนนี้ก็เข้ามาเติมเต็มในสล็อตแบ็คขวาที่พวกเขากำลังต้องการพอดีนะครับแบ็คขวาก็คือตำแหน่งที่เปแอสเชลงทุนหนักมากสุดนะครับ เพราะว่าพวกเขาขาดอยู่จริงๆ ปีที่แล้วใช้อเลสซานโดร ฟลอเรนซียืมตัวมาจากโรม่าตอนแรกมีข่าวเหมือนว่าอาจจะเซ็นสัญญาถาวรแต่ไปไปมาๆไม่ได้เซ็น
อืม
คือฟอร์มโดยรวมของฟลอเรนซี่ไม่ได้แย่ด้วยนะ
ใช่ครับ
คือเล่นดีด้วยแต่เหมือนกับว่าเขาอยากจะมองไปอีก step หนึ่งมากกว่า
ใช่ยกระดับไปเลย
ใช่ก็เลยลงทุน 70 ล้านยูโร แต่ว่า 70 ล้านยูโรเนี่ยไม่ใช่ว่าจ่ายก้อนเดียวจบนะ ก็คือเขาแบ่งจ่ายเหมือนกันนะครับ เงินต้นจริงๆคือ 60 ล้านยูโร ตีเป็นปอนด์ก็ประมาณ 50 นะครับ แต่ใส่เป็น add-on แทนนะครับ ก็คือ 7 ล้านยูโรคือเป็น add-on ที่จ่ายง่าย และอีก 3 ล้านยูโรคือ add-on ที่ทำค่อนข้างยาก
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือค่าตัวแต่เข้าใจครับ เพราะว่าตำแหน่งอื่นเขาเซ็นฟรีหมดแล้วไง
ใช่
จะไปลงทุนกับตำแหน่งหนึ่งเราเข้าใจได้นะครับ แล้วก็ว่ากันว่าอาจจะเป็นแบ็คที่ดีที่สุดคนหนึ่งของยุโรปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเลยนะครับ ยอมจ่ายแพงแต่จบไป ถ้าดูผลงานของอัชราฟฮาคิมีนะครับ2ฤดูกาลหลังสุดกับดอร์ทมุนด์แล้วก็อินเตอร์มิลานเนี่ยต้องบอกว่า top form เลยทีเดียว
อืม
นะครับ ไปดูสถิติตอนอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อน ตอนนั้นเนี่ยเป็นดอร์ทมุนด์ยืมตัวไปจากเรอัลมาดริดนะครับ 33 นัด 5 ประตู 10 แอสซิสต์
อืม
ไม่ธรรมดา
อืม
นะครับ ตัวแอสซิสต์เนี่ยเป็นเลข 2 หลักเลยนะครับ แล้วก็ซีซั่นล่าสุดครับ มาอยู่กับอินเตอร์มิลานเป็นแชมป์เกาโชเซเรียอาด้วยครับ เล่นในทีมของอันโตนิโอคอนเต้ เป็นวิงแบ็คขวานะครับ 37 นัด ยิง 7 ประตู 8 แอสซิสต์
โอ้โห
โอ้โหถือว่าผมว่าครบเครื่องทั้งเติมไปยิงแล้วก็เติมไปส่งนะ
ครับผม อ่า
สังเกตดู2ซีซั่นหลังสุดนะครับมีส่วนร่วมกับ15ประตูเท่ากัน
ใช่
ของทั้ง2สโมสร
เออ
ถือว่าอยู่ในฟอร์มที่สม่ำเสมอมากๆ
แล้วถ้ารวมแบบ2ซีซั่นเลยเอาแบบทั้งประตูแอสซิสต์เนี่ย12ประตู18แอสซิสต์ 2 ซีซั่น
โอ้ยเยอะมากครับเยอะมากมีส่วนร่วมกับ30ประตู
โอ้โห
ใช่ครับดีลนี้ผมเป็นแฟนเชลซีนะครับผมก็ยอมรับว่าเสียดายเหมือนกันสำหรับ
อืม
อ่า
อัชราฟฮาคิมีเพราะว่าคือเชลซีไม่ได้ยื่นข้อเสนอให้อย่างเป็นทางการ แต่ว่าเป็นการคุยกับเอเย่นแล้วสุดท้ายเปแอสเชเขาจริงจังมากกว่าเขายอมจ่ายในเงินที่อินเตอร์มิลานเขาเรียกร้อง
ใช่
ถามว่ามันดูแพงไหมจริงๆมันก็แพงแหละแต่เหมือนที่เราบอกว่าปารีสเขาไม่ได้ซื้อตำแหน่งอื่นไง
อืม
เขาเซ็นฟรีตำแหน่งอื่นหมดเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะมาลงกับตำแหน่งหนึ่งผมว่าโถเฉลี่ยดูแล้วผมว่าอยู่ในเกณฑ์สมเหตุสมผลอยู่
ใช่
ครับ นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นดีลที่ต้องรอดูยาวๆมีโอกาสทั้งคุ้มถ้าเล่นได้ดีด้วยแล้วซึ่งผมว่าดูจากฝีเท้าที่ผ่านมาของเขาเนี่ย เขาทำได้ดีมาตลอดนะ
อืม
ถูกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะผมว่ามันเป็นดีลที่ลงทุนเพื่ออนาคตอ่ะ
ใช่ครับ
จริงครับ
มันใช้งานได้ระยะยาวเพราะว่าฮาคิมิเพิ่งอายุแค่ไม่เท่าไหร่เอง
20 ต้นๆใช่ไหม
ใช่20ต้นๆมันยังสามารถแบบใช้งานต่อได้อีกไกลเลยครับ
ก็
อืม
ทีนี้จากอับลัชฮาคิมี่มาดูดีลต่อมาที่มีการประกาศคว้าตัวไปแล้วแต่นักเตะยังไม่ได้เดินทางมาเปิดตัวแบบชูทรงชูเสื้อเพราะว่าเพิ่งจบจากศึกทีมชาติในยูโรมาตกรอบกับฮอลแลนด์มาแต่ว่าน่าจะไป
พักร้อนอยู่
พักร้อนอยู่นะครับนั่นก็คือจอร์จินโญ่
พักร้อน
ไวนาดุมนะครับอันนี้ได้มาฟรีๆอย่างที่บอกไปตัดหน้าบาร์เซโลนามาแบบไม่มีใครคิดเลยคือกล้าที่จะ ให้เป็นค่าเหนื่อยไปเลยให้มันมากกว่าใช่ไหมแล้วก็เซ็นมาร่วมทีมนะครับแน่นอนว่าไวนาดุมถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่
อืม
เปแอสเชดึงมาและฉลาดมากเพราะว่า เป็นคนที่มีคุณภาพเป็นของฟรีมีคุณภาพมีดีกรีเป็นกัปตันทีมชาติฮอลแลนด์ ในฮอลแลนด์ทีมชาติฮอลแลนด์ในยูโรล่าสุดก็ยิงประตูหลายลูกนะ
เล่นกลางรุกเลยนะ
อืม
ใช่ครับแล้วก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมาตลอดกับลิเวอร์พูล5 ปีเนี่ยก็เป็นตัวหลักของเจอร์เก้นคล็อปเป็นหัวใจสำคัญเลยเล่นได้หลากหลายบทบาททั้งมิดฟิลด์ตัวรับอาจจะไม่ถนัดก็ไปเคยไปเล่นมาแล้วเซนเตอร์ยังเคยไปเล่นบางนัดเลยนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกมิดฟิลด์ box to box เล่นมาหมด
อืม
กองหน้ายังเคยไปเล่นมาแล้วเลยเกมที่ไปเยือนบาร์เซโลนาตอนนั้นฟิมิโน่เจ็บคือเป็นหนึ่งในนักเตะที่สารพัดประโยชน์มากๆนะครับแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่สื่อก็บอกก็คือโปเชติโน่กุนซือคนปัจจุบันเนี่ยจริงๆชอบวานาดุมมาตั้งแต่ตอนอยู่สเปอร์แล้วนะ
อืม อืม
อืม
เคยแย่งกับลิเวอร์พูลอยู่แต่ว่าท้ายที่สุดตอนนั้นเป็นลิเวอร์พูลที่ได้ตัวไป
อืม
ดังนั้นนี่จะเป็นการร่วมงานกันกับกุนซือที่อยากได้จริงๆ
อืม
นะครับ ทีนี้สิ่งที่เป็นคำถามต่อมาคือ การมาของวานาดุมเนี่ยทำให้มิดฟิลด์ของเปแอสเชดูมีความ ขุมกำลังดูแน่นขึ้นอ่ะตรงกลางมันเยอะมาก เอา7คนที่เป็นกองกลางด้วยกันก่อนนะครับเราลองไล่ชื่อนะมาโกแวรัตติ เลอันโดปาเรเดสลาฟินยาดานิโลเปเรล่าอันนี้เพิ่งเซ็นถาวรมาจากปอร์โต้นะครับแล้วก็มีอันเดเอเรล่ามี อิลิซากานาเกแล้วก็วานาดุมรวมแล้ว
โอ้เยอะมาก
7แล้วจริงๆเนี่ยอาจจะบวกอีก1เป็น8เลยนะก็คือมาควินยอสที่เล่นมิดฟิลด์ตัวรับได้แล้วยิ่งถ้ารามอสมาเนี่ยบางนัดถ้าอยาก ให้มาควินยอสขึ้นไปเล่นกลางรับก็เล่นได้
อื
โอ้อันนี้มันแน่นแน่นมากเลยนะ
ม ก็น่าจะต้องมีการ
ต้องปล่อยไหมคิดว่า
ปล่อยตัวปล่อยออกเพราะว่าผมรู้สึกว่าทีมใหญ่อะมิดฟิลด์ถ้าเอาจำนวนปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยผมว่าประมาณ6คนกำลังดี
หรือยังเก่งก็7ใช่ไหมให้มันเป็น6+1ก็ได้
อืม ใช่แต่คือ7คนเราต้องมองในมุมนักเตะด้วยว่าโอ้โหโอกาสในการลงเล่นเขาจะน้อยมากๆเลยนะคนที่แบบเป็นตัวเลือกลำดับที่5ที่6ที่7อ่ะ
โอ้โห แล้วซึ่งดูจากรายชื่อแล้วเนี่ยจะปล่อยใครเนี่ย
อืม
ลาฟินย่าไหมเซ็นมาฟรีค่าตัวไม่น่าแพง
ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วก็เป็นสำรอง
แล้วก็อายุก็เยอะด้วย
แต่ที่ต้องคุยกันเลยก็คือ ทั้งทุกคนที่เราพูดชื่อมาเนี่ยมันคือมิดฟิลด์ชื่อดังหมดเลยนะ
อืม
แล้วสมมติถ้าเกิดเขาเล่นกลาง3ใช่ไหมครับตัวจริงอาจจะเป็นมาควินยอสแวรัตติ จอร์จินโยไวนาดุมถ้าคนที่คอยแย่งตำแหน่งเป็นเลออนโดปาเรเดสอันเดเอเรล่าอีดิซ่ากานาเก
อืม
6คนนี้นี่คือผมว่า
ฝีเท้าเท่ากันหมดเลย
อย่างต่ำ B บวกทุกคน
เออ
B บวกถึง
อืม
A ทุกคนเลยอ่ะ
ใช่
อันนี้เป็นขุมกำลังที่ต้องบอกเลยว่าแดนกลางของ
อืม
PSG จะเป็นอีกหนึ่งทีมที่
โอ้แน่นนะ
แน่นแน่นสุดทีมหนึ่งของยุโรปเลยนะ
ใช่ครับ
แน่นมากอ่ะอันนี้ก็คือไวนาดุมนะส่วนคนต่อมาตำแหน่งกองหลังนะครับเซคิโอรามอสหลังจากตัดสินใจแล้วนะอำลาเรอัลมาดริดนะครับสโมสรที่เขาเนี่ยโอ้โหขาแข้งอยู่ด้วยกันมานานมากๆเกือบจะ2ทศวรรษเลยนะเกือบ20
อืม
ปี ก็ข่าวล่าสุดบอกว่าเดินทางมาถึงปารีสเข้ารับการตรวจร่างกายแล้วนะเหลือแค่รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็ไม่น่าจะพลาดนะน่าจะปิดดีลได้ในเร็วๆวันนี้นะครับปีก่อนเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ทูเคิลแยกทางกับสโมสรนะคือเขาบอกว่าหาตัวแทนของเตียโกซิวามาไม่ได้
อืม
ปล่อยไปให้กับเชลซีแล้วก็เหมือนกับมีช่องว่างไปฤดูกาลหนึ่งต้องใช้แบบคู่เซนเตอร์เป็นคิมเบมเบ้กับมากินยอสแบบยาวทั้งฤดูกาลเลยนะแทบจะแบบไม่มีคนมาเปลี่ยนคนที่ขึ้นมาสอดแทรกเนี่ยคือ
ใช่
ดาวรุ่ง นะอย่างเนี้ยครับ ดิอัลโล
อาบูดิอาโล
ใช่ที่ขึ้นมาสอดแทรกแต่ว่ามันยังไม่เพียงพอครับคือมันมีน้อยเกินไป
แล้วก็ที่เหลือจะเป็นพวกอเนกประสงค์อย่างดานิโลเปเรล่าเนี่ยถอยลงเล่นเซนเตอร์ได้แต่
ใช่
มันเหมือนกับมันขาดอ่ะ
ถูกต้อง
มันไม่ได้ว่าเป็นเซนเตอร์อาชีพอ่ะ
แล้วรามอสมันประจวบเหมาะกับการที่ตัวนักเตะเนี่ยเหมือนกับไปตกลงสัญญากับมาดริดไม่ลงตัวด้วย
ครับ
นะก็เลยเปเชเห็นช่องครับแม้ว่าจะอายุเยอะแล้ว
อืม
นะแต่ด้วยภาวะความเป็นผู้นำ
อืม
นะเรื่องของสภาพร่างกายโอเคในฤดูกาลที่ผ่านมาอาจจะมีอาการบาดเจ็บแต่ก่อนหน้านั้นเขาเป็นกองหลังที่ยืนระยะได้ดีมากคนหนึ่ง
ใช่
นะมีที่เด็ดครับทั้งเรื่องของลูกกลางอากาศลูกมงนะแล้วก็เรื่องของสภาวะจิตใจแล้วก็สามารถแบบเล่นลูกตั้งเตะลูกยิงจุดโทษอันนี้คือความแน่นอนของรามอสซึ่งมันจะช่วยเข้ามาสร้างประโยชน์ให้กับทีมของโปเชติโน่ได้แน่นอน
จริง ใช่ครับแล้วพอตัวเลือกเซนเตอร์มากขึ้นอย่างเงี้ยโปเชติโน่เนี่ยเราเห็นกันมาตั้งแต่ตอนอยู่สเปอร์ว่าเขายืดหยุ่นนะบางนัดถ้าเขาต้องการจะเปลี่ยนเล่นหลัง3ก็ทำได้แล้วซึ่งถ้ามีรามอสเข้ามาสามารถใช้เป็นเซนเตอร์ตัวท็อปได้3คนเลยก็คือรามอสคิมเพมเบ้แล้วก็มาควินยอส
เป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับ อืม
โอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ผมรู้สึกว่าแน่น
อืม
นะครับคือมาคินยอสเราคุยถึงการที่เล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับแล้วก็เซนเตอร์ฮาฟถูกไหมครับแล้วพอนับเอารามอสเข้ามาอีกคนหนึ่งเนี่ยจริงๆทั้งรามอสเป็นตัวเก่าเข้ามาคนหนึ่งผมว่านี่คือการแทนที่เตียโกซิวาจริงๆ
ใช่เลย
อืม
เพราะว่า PSG ซีซั่นที่แล้วอ่ะมาควินยอสคิมเปมเบ้หรือว่าอับดูดิยาโลพวกเนี้ยก็ไม่ใช่แบบว่าตัวเก่าขนาดนั้น
ครับ
อย่างอาจจะมีมาควินยอสเป็นไวพีคคิมเปมเบ้ที่กำลังเล่นได้ดีอยู่แต่มันขาดเดอะแบกคนเนี้ยไปตำแหน่งหนึ่งเหมือนกันคนที่ มีประสบการณ์เพียงพอในการสั่งการน้องๆในเกมสำคัญสำคัญได้
อืม
อืม
แล้วผมว่ารามอสมายืนคนหนึ่งเนี่ยหาคนมายืนคู่อาจจะเป็นคิมเปมเบ้ก็ได้แล้วดันมาร์กินยอสไปยืนกลางรับผมว่าก็ปึก
ครับผม
อับดูดิยาโลเนี่ยผมเช็คข้อมูลมา
อืม
คนนี้อายุ 25 ปีที่แล้วเล่นไป22นัดก็ไม่น้อยนะครับ
อ๋อ25 โอเค คือแต่ส่วนใหญ่บทบาทเป็นการสลับลงมากกว่าเป็นสำรองซะส่วนใหญ่
เป็นสำรอง ใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นถ้า squad depth กองหลังมีทั้งรามอสคิมเปมเบ้มาฟินจอสดิยาโล โอ้ปึกเหมือนกันนะ
ดูดีกว่าปีที่แล้ว
อืม ดูดีดูดีขึ้น
ดู ดีกว่าส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งครับจารุจิดอนนารุม่านี่เพิ่งเซฟจุดโทษนะครับพาอิตาลีเข้าชิงยูโร 2020 ไปนะครับก็จะมาเข้ามาแย่งตำแหน่งกับเกลอนาบาสนั่นเอง ตำแหน่งนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะจำเป็นขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเกลอนาบาสจริงๆซีซั่นที่แล้ว ใน UEFA Champions League นัดที่ เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะอุ top form มากนะขวัญลามาเซียเนาะเล่นดีมากๆคนก็ชมมากๆนะครับแต่เขาบอกว่าดีลนี้เป็นการเซ็นเพื่ออนาคตและเป็นของฟรีที่ปล่อยผ่านไม่ได้
อืม ครับ คือเราลองนึกภาพนะถ้าเกิดว่าเปเชไม่เข้าไปลุยในดีลของดอนนารุม่าแล้วปล่อยนักเตะไม่ว่าจะไปทีมไหนก็แล้วแต่
เออ
นะไปอยู่กับทีมไหนก็ได้ สักอีกสักหนึ่งทีมแล้วเขาไปเซ็นสัญญากับทีมใหม่แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเปเชอยากได้คุณคิดว่าค่าตัวเท่าไหร่
อยากได้ โอ้โห คือเอาตอนที่อยู่กับมิลานตอนที่มีสัญญาก็แบบ60-70 ล้านมีอะที่
ผม
ถูกต้อง
เขาโกงกันอะ
ว่าค่าตัวเขาดูจากอายุด้วยนะผมว่าก็ tier เดียวกับพวกยานโอบรักพวกเนี้ย
ใช่
เฉียด100 ล้านได้
ดังนั้นมันเป็นดีลเซ็นฟรีอ่ะต่อให้โอเคแหละมีค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าที่ต้องจ่ายให้กับเอเย่นรวมไปถึงค่าเหนื่อยที่แพงหน่อยแต่ผมว่ายังไงมันก็คุ้มค่าครับ
คือ
คือถ้าให้วิเคราะห์นะครับคือจริงๆถามว่าเกลอนนาบาสยังเหนียวไหมยังเหนียวอยู่นะแต่ปลายปีนี้ข้อมูลบอกว่าจะอายุ35แล้ว
โอ้
ผมว่า PSG ก็ต้องมองว่าโอเคแหละนาบาสอาจจะยังเหนียวอยู่แต่ผมว่าเต็มที่ไม่น่าเกินปี2ปีแล้วสมมุติถ้าปี2ปีอ่ะนาบาสเริ่มไม่ไหวจะไปหาผู้รักษาประตูคนใหม่อ้าวเข้าสู่เดิมคุณต้องเซ็นแพง
ต้องจ่ายเงิน ครับ
แต่เนี้ยคุณได้ดอนนารุม่ามาก่อนคุณอาจจะจ่ายค่าเหนื่อยแพงเพราะว่าเอเย่นเขาเราก็ทราบกันดีมิโนไรโอล่าถูกไหมแต่ค่าตัวมันฟรีเนี่ยสิผมว่าถัวเฉลี่ยแล้วมันก็สูสีกันแล้วผมว่า
อืม ถูกครับ
จะเป็นการแย่งตำแหน่งที่สนุก
ใช่
คือมันถ้าวัดถึงฟอร์มเนี่ยผมว่าฟอร์มไม่ได้หนีกัน
อืม
แต่ระยะยาวอ่ะผมว่าปีแรกอาจจะต้องแข่งกันก่อนแต่สักปีที่2เป็นต้นไปอ่ะผมว่าดอนนารุม่ามือหนึ่งแน่นอน
อืม
ครับอันนั้นคือในกรณีที่เกลอนาวาสอยู่ต่อนะ
แล้วก็อนาคตก็ขายได้ด้วยนะหมายถึงแกรอนาวาสเนี่ยเพราะว่าจริงๆก็เซ็นสัญญากันยาวถึงปี2024
อ่า
แล้วคือมันมีประเด็นด้วยนะครับหลายคนน่าจะจำกันได้ในวันที่มีประกาศข่าวว่าเซ็นกับดอนนารุม่า
ยังไง
อืม
ยังไง
นาวาสโพสต์ในอินสตาแกรมของเขาอารมณ์ประมาณว่าคือแบบอะไรวะไม่เห็นค่ากันอีกแล้ว
ว่า
สองรอบแล้ว
คือต้องผมเห็นใจนาวาสจริงนะสองทีแล้วอ่ะ
ตั้งแต่ตอนอยู่มาดริดรอบนึง
ก็ไปโดนเซ็นกุ้งตัวเข้ามา
ครับพอมาอยู่กับเปเชก็ไปเอาดอนนารุม่า
อืม
ซึ่งเอาว่ากันตามตรงอ่ะ คือถ้าผมเป็นนาวาสผมเลือกที่จะย้ายดีกว่า เพราะผมยังรู้สึกว่านาวาสพร้อมไปเป็นมือหนึ่งให้กับทีมไหนก็ได้
อืม
ในทีมใหญ่ๆของยุโรป
จริงครับ
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่เปแอสเชจะต้องมีการผลักดันมือสองคนใหม่ขึ้นมาต่อจากดอนนารุม่าก็มีเหมือนกัน
ก็มี
คือนาวาสอาจจะอยู่ต่อซีซั่นนี้อีกสักปีหนึ่งแต่ผมว่าถ้าสมมติอยู่ปีนี้แล้วโดนแย่งไปอ่ะผมว่าเขาก็ไปปีหน้า
ใช่
ใช่ใช่
นู่นนะครับ
อืม
อ่ะทีนี้4ตำแหน่งเนี่ยเรายังไม่รู้นะว่ามันจะมีตัวตำแหน่งที่5ตัวที่6ตัวที่7อะไรอีกหรือเปล่าเพราะว่าตลาดมันยังเปิดอยู่อีกเกือบ2เดือนเลย
อืม
อืม
แต่เรามาสรุป4ตัวนี้หน่อยถ้าย้ายมา เราลองมาจับ11ตัวจริงของ PSG ว่ามันจะดูน่ากลัวขนาดไหน
ครับ
เราลองยกระบบ 4-3-3 ที่ PSG ก็ใช้อยู่บ่อยๆอยู่เหมือนกัน เราลองเอาระบบนี้ก่อนแล้วกันนะ ดอนนารุม่าโอ้โหเฝ้าเสาเลยนี่ก็ถือว่า
อืม
อาจจะถามว่าอัปเกรดจากนาวาสไหมก็อาจจะไม่เยอะแต่ว่าก็ดูชื่อชั้นแบบว่า ดูแบบว่ามีอนาคตอะสำหรับดอนนารุม่าดู
อืม
ไม่ได้แพ้กันเลยอ่ะ
เป็นดาวรุ่งใช่ฮะแต่ตรงเซนเตอร์เนี่ย ดูแบบว่าดูมีชื่อชั้นแบบว่าได้รามอสเข้ามามันดูมีบารมีเลยนะความรู้สึกอะ
อืม
จริง
รามอสคู่กับคิมเพมเบ้ส่วนแบ็กสองข้างเนี่ยโอ้โหอัปเกรดแน่นอนตรงฮาคิมี่สดใหม่มากนะฮะแล้วก็แบ็กเกอร์เล่นแบ็กซ้ายนะครับจริงๆยังมี อีกคนนึงด้วย
คนเบนัด
เบนาร์ด
คนเบนัด
เบอร์นาร์ดแล้วมี คุซาวะ
อืมอืม
ซึ่งแต่พวกนั้นก็ต้องแยกตำแหน่งกันซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าจะมีการซื้อแบ็กซ้ายเข้ามาเพิ่มอีกไหมนะครับถ้าแบบอยากได้เกรดดีๆเลยอะไรแบบนี้ส่วน3มิดฟิลด์เนี่ยก็จะมีมาควินยอส วานาดุมแล้วก็แวรัติ
อืมดูดีนะ
เราได้ดันมาควินยอสขึ้นมาเล่นมิดฟิลด์ตัวรับ
อืม
3ตัวรุกเอ็มบัปเป้ อาจจะอยู่ต่อดูทรงแล้วหรืออาจจะย้ายก็ไม่รู้ละแต่ถ้าอยู่ต่อเอ็มบัปเป้ปีกซ้ายเนย์มาร์หน้าเป้าแล้วก็ดิมาเรียตัวขวา
อืม
จริงๆยังเล่นระบบอื่นได้อีกนะพวกคุณลองนึกดู
ครับคือ แผนเนี้ยโอเค คือเราสามารถจัดได้หลายแผนแต่ผมมีความรู้สึกว่า ถ้าเกิดเปแอสเช อยากจะเพิ่มอาวุธอีกสักตำแหน่งหนึ่งเนี่ยผมมองไปที่หน้าเป้าเลยนะ
คือมันมีมอยสคีนเนี่ยเขาหมดสัญญายืมตัวไม่รู้ว่าจะเซ็นจะไปเจรจากับเอเวอร์ตันอีกทีไหม
ใช่ คือ โอกาสเซ็นน่ะมีโอเคศูนย์หน้ามีคีนคนหนึ่งแล้วก็มี ใครนะอิกาดี้
อืม
ใช่
มีมาโรอิกาดี้คนหนึ่งแต่ผมว่า มาตรฐานของมอยเซคีนกับทางมาโรอิกาดี้อ่ะมัน ยังสามารถอัปเกรดเพิ่มได้
ครับ
คือถามว่าเนย์มาร์กับ ทางเอ็มบัปเป้เล่นเป็นเบอร์9ได้ไหมจริงๆก็พอเล่นได้แต่เรามองเห็นภาพเขาใช้ความเร็วยืนด้านกว้างมากกว่าไหม
อืม ใช่
คือ
จริง
ใช่
อย่างทีมชาติบราซิลตอนนี้ก็มีบางนัดเนย์มาร์โดนจับไปยืนเบอร์9 แต่เนย์มาร์ผมว่าใครก็ตามที่ดูเข้ามาเขาก็รู้ครับว่าเนย์มาร์จุดเด่นคืออะไรเทคนิคการเลี้ยงบอลการไปกับบอลการดึงตัวประกบยืนเป็นปีกแจ๋วกว่าเอ็มบัปเป้ก็เหมือนกันดูกับทีมชาติก็ยืนเป็นด้านข้างมากกว่าหรือ
ถูก ใช่ การปั้นเกม อืม
หรือ
แม้กระทั่งตอนที่เป็นแชมป์โลกก็เล่นเป็นหน้าขวา
คือเอ็มบัปเป้เหมือนกับ
อืม
ถ้าเขาจะต้องเล่นเป็นกองหน้าอาจจะต้องเป็นหน้าคู่ที่ทำให้เขาฉีกได้ไม่ใช่ว่าให้เขาไปอยู่ตรงกลางแบบคอยพักบอลเขาอาจจะไม่ได้ถนัดตรงนั้น
หน้าฉีก
อืม
เท่าไหร่
แล้วก็อีกแบบหนึ่งครับคือถ้าเกิดสมมติเรามองว่าไปซื้อสไตรเกอร์มาอีกสักคนหนึ่งสมมตินะถ้าได้มาจริงๆนะ ผมว่าดีมาเรียก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ผมรู้สึกว่าเขายังเป็นตัวจริงให้กับเปแอสเชได้อยู่นะคือดีมาเรียเนี่ยอายุอาจจะแตะเลข3แล้วแต่ผมว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่ฟอร์มสม่ำเสมอของปารีสแซงต์แชร์กแมง
อืม
ใช่ครับ
มากๆคือถ้าได้กองหน้ามาใหม่เหมือนที่ขวัญพูดอะผมเห็นด้วยเลยนะถ้าได้กองหน้ามาใหม่อะอย่ามองข้ามระบบ 4-2-4
เออคือเคยเล่นนะ
4-2-4 4-2-3-1เนี่ยมันใกล้ๆกันพวกนี้
เออ
เปแอสเชเป็นทีมที่บางนัดอะเวลาเจอคู่แข่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในลีก
อืม
คือมีตัวรุกเท่าไหร่เขาใส่ลงหมดเลย
เนย์มาร์เล่นปีกซ้ายไปเลยแล้วก็คู่หน้า
ใช่คือ ฤดูกาลที่แล้วเราเคยเห็นมาแล้วเนย์มาร์เอ็มบัปเป้ดิมาเรียอิกาดี้มอยเซ่คีนลงพร้อมกันหมด
อืม
ใช่
เคยมีมาแล้วนะครับดังนั้นเราจะมองว่าโอเคขุมกำลังในชุดปัจจุบันผมว่า4ดีลที่เขาเดินตลาด
มี
จริงๆดีมากแล้ว
ดีมากแล้วครับแต่ว่าเขายังดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่านี้
คำถามสุดท้ายครับ เสริมขนาดนี้น่ากลัวแค่นี้คิดว่า ตำแหน่งไหนที่ยังขาดอีกนอกเหนือจากกองหน้าแล้วก็ความคาดหวังซีซั่นนี้จะเป็นยังไงเอาโดยส่วนตัวถ้าเราดูจากชื่อชั้นอย่างเดียวอะผมว่าคนมองว่าที่แบ็กซ้าย
อืมอืม
จริง
คือแบ็กซ้ายถ้าเกิดได้มาอีกสักคนหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็น11ตัวจริงนี่คือท็อปทุกตำแหน่งเหมือนกัน
อืม
นะครับส่วนความคาดหวังเนี่ยผมว่า ตามหลักต่อให้ไม่เสริมขนาดนี้นะผมว่าลีกเอิงคือขั้นต่ำอยู่แล้วเพราะปีที่แล้วโอ้โหไปเสียไปพลาดให้ไป
อืม พลาดไป
คืนนี้ต้องทวงให้ได้เลยแหละสำหรับแชมป์ลีกเอิง
ขั้นต่ำจะเสริมยังไงก็ตามอ่ะสมมติเซ็นแค่ตัวเดียวยังไงขั้นต่ำของเปแอสเชมาตรฐานของเขาต้องหวังลีกเอิงไว้ก่อน
แล้วยิ่งลีลเนี่ยคู่แข่งเนี่ยเสียผู้เล่น
เสีย
เพียบเลยอ่ะคืออันนี้คุณต้องเอาทวงคืนแล้วอ่ะ
ใช่แล้วพอไม่ได้เสริมแค่คนเดียวเนี่ยสิเสริม4คนแล้วเป็นตัวท็อปหมดเนี่ยถ้าผมว่ายังไงก็ตามเปแอสเชเป้าหมายหลักคือเขาอยากเป็นแชมป์
ครับ
UCL
อืม ก็ฉิวเฉียดฉิวเฉียดมาหลายปีแล้ว
ใช่
นะมีโอกาสเกือบจะได้มาหลายปีแล้วแต่ว่า ผมว่า ตอนนี้บอร์ดเปแอสเชเขาไม่ได้มองแค่ปี2ปีนี้แล้วเขาเริ่มมองไปที่เรื่องของอนาคตแล้ว
อืม
นะครับในระยะยาวคือเขาไม่รู้หรอกว่าในยุคสมัยของเนย์มาร์ที่เป็น S ของทีมเนี่ยจะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าเอาไว้หรือเปล่าอย่างแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยจะทำได้ไหมแต่ผมว่าเขากำลังมองไปที่โอเคถ้ายังไม่ได้เร็วๆนี้อนาคตอะ รอให้กลุ่มนักเตะเหล่านี้มันเติบโตขึ้น
อันนี้เห็นด้วย
นะมันก็ยังสามารถอยู่ในเส้นทางเพราะยังไงก็แล้วแต่ผมว่า งบประมาณในการลงทุนของเปแอสเชมันจะยังไม่หมดแค่นี้
คือการที่เขาเซ็นกับดอนนารุมม่าแล้วก็ฮาคิมี่ที่อายุยังไม่เยอะเป็นการบ่งบอกอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้วางแค่สั้นๆถูกไหมเขา
อืม อืม
บางคนเขาวางว่าใช้ยาวด้วย
วางยาวๆอยู่แล้ว
ใช่แต่จุดที่น่าสนใจคือผมว่าอนาคตของเอ็มบัปเป้มากกว่า
จริง
จริงครับ
อันเนี้ย สิ่งที่เราวิเคราะห์แผนการเล่นของเปแอสเชมันจะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เลยถ้าเกิดว่าเอ็มบัปเป้ย้ายไม่ว่าจะซัมเมอร์นี้หรือซัมเมอร์หน้า
ผมใช้คำนี้แล้วกันแข้งใหม่คนต่อไป จะเป็นใครยังไม่สำคัญเท่ากับจะรั้งเอ็มบัปเป้ได้หรือเปล่า
ใช่แล้วถ้าเกิดเสียเอ็มบัปเป้ไปจริงๆอ่ะอันนั้นน่ะนั่นคือภารกิจหลักของเปแอสเชเลยที่
จะต้อง
คนที่ดึงเข้ามาแทนมันจะต้องเติมเต็มช่องว่างของเอ็มบัปเป้ให้ได้
มีเก้าอี้ดนตรีแน่
โอ้โห
ใช่
นะครับอันนี้คืองานที่ลำบากที่สุด
แล้วซึ่งตอนนี้นักเตะยังไม่ต่อสัญญานะแล้วเหมือนมีข่าวได้ว่าก็มีแอบตั้งค่าตัวแล้วยังต่ำก็125ล้านยูโร
อืม อืม
ก็ดูครับว่าจะมีทีมไหนบ้าเลือดกล้าทุ่มซื้อไหม ทั้งค่าตัวเนี่ยก็ว่าแพงแล้วนะแต่ค่าเหนื่อยมหาศาลกว่า
แต่ทีมเต็งมันมีอยู่แล้วล่ะ
เขาว่าเคาะแล้วเนี่ยเลเช
ก็ใส่เสื้อสีขาวมารอหน้าประตู
มาติดมาแล้ว
อ๋อลีดยูไนเต็ด
<laughs> โอ้โหจะมีเงินไปขนาดนั้น
ไม่ แต่ข่าวก็บอกว่าเรอัลมาดริดก็หนักเรื่องการเงินเหมือนกันก็
ก็อาจจะเป็นซัมเมอร์หน้า
อาจจะเป็นซัมเมอร์หน้า
นะครับอ่ะก็ต้องติดตามดูแต่ยังไงก็ยังคงเป็นทีมที่น่ากลัวในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
โหดแน่นอนครับ
นะสำหรับเปแอสเชนะครับนี่คือทั้งหมดครับของเจาะประเด็นในวันนี้เหมือนเดิมครับสปอนเซอร์ของเราด้วยฝากเอาไว้นี่นะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็ข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยนี่นะครับจากทางไทยเบฟนั่นเองก็คือ Sportsmanship Awards นะครับรางวัลน้ำใจนักกีฬาที่มอบให้กับนักกีฬาไทยครับจากทุกแขนงทุกกีฬาเลยให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมีส่วนร่วมในการเข้ามาโหวตครับผ่านทางเว็บไซต์ของ Siamsport นี่นะเป็นรางวัลแห่งความทุ่มเทและก็สปิริตของนักกีฬานะครับแต่ละสัปดาห์จะมีการเปิดเผยรายชื่อครับผ่านทางเว็บไซต์ของ Siamsport แล้วก็หน้าแฟนเพจด้วยแล้วก็จะเริ่มโหวตกันเนี่ยตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนะครับคนที่เข้ามาโหวตครับคุณจะมีลุ้นเงินรางวัลพิเศษจากทางไทยเบฟด้วยนี่คือช่องทางในการโหวตนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลครับที่ทางไทยเบฟจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาที่ท่านผู้ชมชื่นชอบยังไงก็ฝากติดตามด้วย
ครับ
นะครับ
นะแล้วก็หนังสือ วันนี้เลโอเนลเมสซี่นะฮะก็อัจฉริยะลูกหนังนะครับรวมทุกเรื่องราวอันน่าจดจำของเมสซี่ ชายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอัจฉริยะลูกหนังเนี่ยตั้งแต่จุดกำเนิดจนก้าวมาสู่โอ้โหประสบความสำเร็จสู่จุดสูงสุดเลย
ใช่ครับ
ขวัญเนี่ยซื้อมาอ่านแล้วยอดเยี่ยมมากเล่มนี้เขียนโดยพี่เจมส์ลาลิก้านะครับเล่มละ150 บาทค่าจัดส่ง15รวมแล้วเป็น165 add ไลน์ Siamsport ช็อปหรือว่าสแกน QR Code ได้เลยครับ
ครับ
ครับผมอันนี้คือทั้งหมดนะครับอย่าลืมครับ2ช่องทางครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Siamsport ด้วยวันนี้หมดหน้าที่ของเรา3คนแล้วครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง